Step App หรือที่ผมชอบเรียกตัวย่อว่า FITFI นะครับ FITFI เนี่ย เป็นเหรียญคล้ายๆรูปรองเท้าเนี่ย เป็นเหรียญที่น่าสนใจมากๆนะครับ ทำไมถึงน่าสนใจวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาแนะนำเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ที่เติบโตสวนกระแสมากๆในช่วงของตลาดหมีนะครับ แล้วเป็นเหรียญที่ผมคิดว่าน่าจะไปได้ไกลเลยในช่วงนี้นะนะครับ ใครซื้อก่อนก็ได้เปรียบนะครับ เหรียญตัวนี้ชื่อ Step App นะครับ หรือเรียกตัวย่อว่า FITFI นะครับ ตัวโปรเจกต์ของมันน่ะคล้ายๆกับ จี เอ็ม ที นะครับ แต่รายละเอียดข้างในเนี่ย ไม่น่าจะเหมือนกันมากนะครับ แต่ว่าเรื่องของโปรเจกต์มีความคล้ายกันอยู่ ก็คือสามารถจะซื้อ เอ็น เอฟ ที นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นใน Metaverse ได้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นการขายรองเท้าแบบเดียวกัน แต่ FITFI ช่วงนี้นะครับ ก็ราคาแรงนะ เนื่องจากว่ามันอยู่ในเชนของ Avalanche นะครับ หรือ เอ แวก ที่เราเหรียญที่เราเรียกว่า เอ แวก นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ทำแอปเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลย อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ FITFI เนี่ยมาได้เร็วนะครับ เพราะมีเทคโนโลยีของ เอ แวก นะครับ หรือ Avalanche อยู่ FITFI นะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก ดอลลาร์นะครับ ผมซื้อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วประมาณ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับ ได้ ได้แบบว่าเงินเนี่ยมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ที่ดีนะ เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ จริงๆอ่ะ Step App เนี่ยมีทั้งหมดอีกประมาณ สาม หรือ สี่ เหรียญด้วยกันนะครับ แต่เหรียญ FITFI เนี่ยน่าจะถูกที่สุดแล้วนะครับ ใครเป็นสายเมาเนี่ยก็น่าจะซื้อเหรียญนี้ไว้นะครับ เอาแหละนะครับ เหรียญ FITFI เนี้ยอุปทานโดยรวมสูงสุดนะครับ ก็ประมาณ ห้าพัน ล้านเหรียญนะครับ ก็ไม่เยอะนะนะครับ ก็แค่ ห้าพัน ล้านเหรียญเองเขาใกล้ๆกับ จี เอ็ม ที นะครับ G อาจจะน้อยกว่า จี เอ็ม ที เนี่ยอยู่พันเหรียญ อ่า พันล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นราคาเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับอุปทานเนี่ยน่าจะไปได้สูงสุดที่ประมาณ สิบ กว่าดอลลาร์แล้วราคาจะหยุดนะครับ น่าจะประมาณนั้น ซึ่งเราต้องลุ้นก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเหรียญนี้ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ได้เร็วกว่าเข้ากระดาน Binance นะครับ หมายความว่า หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ยก่อนเข้ากระดาน Binance เนี่ยราคาจะไปได้ไกลนะครับ ถ้าเกิดเข้ากระดาน Binance ไปแล้วเนี่ย ลำบากหน่อยนะครับ เรื่องการไต่ราคาเพราะว่า เอ่อ เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าใน Binance เนี่ยก็อมเหรียญนะครับ ดูตัวอย่างอย่าง จี เอ็ม ที นะครับ ก็อมเหรียญนะ เมื่อก่อนเนี่ยขึ้นถึง พันเปอร์เซ็นต์ เลยใน Binance น่ะ แล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งก็ช้าลงช้าลงนะครับ ตามเหรียญใหญ่ๆนั่นเอง ก็ภาวนานะครับว่าอย่าเข้ากระดาน Binance เร็วเลยนะครับ แล้วคนก็หลายคนก็ถามว่า เฮ้ย ทำไมเหรียญเนี้ย แอดน่ะต้องพูดนะครับว่ามีโอกาสเข้ากระดาน Binance สูง นะ เพราะว่าเหรียญเนี้ย เปิดตัวมาในกระดาน Hotbit ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยประมาณต้นสัปดาห์ที่แล้วเอง ประมาณวันจันทร์นะครับ และหลังจากนั้นน่ะเข้ากระดาน Gate ดอท ไอ โอ นะครับ ประมาณช่วง วันพฤหัสมั้งหรือวันศุกร์นะครับ ขึ้นมาเร็วมาก นะครับ เข้ากระดานหัวบี้ เข้ากระดาน Bybit เข้ากระดานเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ แสดงว่าเหรียญเนี่ย back ดีมากๆนะครับ back ดีมากๆเลยนะครับ ก็ น่าจะ มีติดไม้ติดมือไว้สักพอร์ต นะครับ ไว้สักประมาณ อ่า สองสามพันบาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ราคาก็น่าจะไปได้ไกลอยู่ เอาแหละนะครับ FITFI เนี่ยก็ ก็มีหลายอย่างนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เราไปดู Twitter นะครับ FITFI เนี่ยใน Twitter นะครับ ก็ผู้ติดตามเนี่ยน่าจะประมาณแสนสี่หมื่นแล้วนะครับ Follow นะครับ ผู้ติดตามทั้งหมด นะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นแอปที่ เล่นกับในตัวของ Metaverse นะครับ ก็คล้ายๆกับ G อ่า อ่า จี เอ็ม ที นะครับ น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ก็เข้าหลายกระดานมากๆนะครับ แล้วตัวนี้ก็ ก็ค่อนข้างดีนะ มีโปรเจกต์นะครับ ลองไปโหลดแอปเล่นกันได้นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาอธิบายเรื่องของแอปนะครับ ใช้อะไรได้บ้าง แต่เอาล่ะนะครับ ถ้าเกิดตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหก นะครับ ก็นั่งลุ้นนะว่า หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ย ก่อนเข้ากระดาน Binance นะครับ เพราะตอนนี้ราคาเนี่ยบวกพันกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นับตั้งแต่มันเข้ากระดาน L Bank นะ ถ้าผมดูจาก L Bank นะครับ L Bank นะ ตั้งแต่มันเข้ากระดาน L Bank มา พันเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ก็ไต่ราคาไปเรื่อยๆนะครับ งั้นตอนนี้ อ่า อ่า ราคาสูงสุดอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ประมาณนั้น นะครับ ก็นั่งลุ้นต่อไปนะครับว่า FITFI เนี่ยจะไปต่อได้หรือเปล่า นะครับ แต่แต่น่าจะแบบเดียวกับ จี เอ็ม ที นะครับ คือขึ้นสวนตลาดนะครับ ตอนตลาดขาอันอื่นขาลงมันขึ้นนะครับ พอตลาดอื่นมันลงมัน อ่า ตลาดอื่นมันลงมันก็อาจจะทรงหรืออาจจะ ไม่ขึ้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเข้ากระดาน Binance เนี่ย น่าจะหยุดความ ความ ความดังของมันได้พอสมควรเลยนะครับ ก็ต้องนั่งลุ้นอ่ะ อย่าว่าเข้ากระดาน Binance เร็วนะครับ ไม่งั้น ราคาพังแน่นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ FITFI นะครับ หรือ Step App เนี่ย ก็จะเป็นเหรียญนะ ที่ผมว่า น่าจะมูลได้ในระยะสั้นนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะนะครับ ผมก็ยังไม่เจอเว็บไซต์นะครับ ใน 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 Google หน้าแรกนะครับ เจอแต่ Twitter แล้วก็เรื่องของข้อมูลของเหรียญเท่านั้นเอง เอาละนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และเรามีกลุ่ม FITFI ด้วยหรือ Step App ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เข้าไปคุยกับเหรียญนี้ได้นะครับ แล้วเราก็มี อ่าเหรียญตัวหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำชื่อ Starnet นะนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้าไปที่เพจแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผม พาเข้าไปในกลุ่มให้นะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าเหรียญ FITFI นะครับ FITFI นะ หรือ Step App เนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้